พบกันอีกครั้งนะครับกับทริปสนุกๆแบบนี้โดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ผนึกกำลังกันครั้งใหญ่นะครับ ตอบแทนผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ด้วยโครงการดีๆอย่าง Happy Journey with BEM ที่พาทุกคนเก็บเกี่ยวความสุขแบบเต็มอิ่ม ต้องบอกเลยว่าทริปที่ผ่านมาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามไปแล้วนะครับ กับทริปสถานีวัดมังกร ตะลุยไชน่าทาวน์เมืองไทย ท่องเที่ยวถนนสายมังกรครับ คราวนี้ Happy Journey with BEM กลับมาในทริปที่สอง กับสถานีสนามชัย ประตูเชื่อมท่องเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์ที่ชวนทุกคนมาปักหมุดเช็คอิน เที่ยวถิ่นประวัติศาสตร์ ที่ยังคงกลิ่นอายยุคกรุงศรีอยุธยา สืบทอดมาถึงยุครัตนโกสินทร์ครับ ก่อนออกเดินทางผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์สนุกๆจาก Special Talk ประตูเชื่อมท่องเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ กับวิทยากรมากความสามารถ อย่างรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชพลชัยพร รองคณบดีคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งโรจน์ธรรมรุ่งเรือง หัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ และคุณอรรถพลนิลละอ เจ้าหน้าที่อาวุโสส่วนงานประชาสัมพันธ์ บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ที่ในครั้งนี้มาร่วมกันพูดคุย ให้ความรู้และร่วมเดินทางไปด้วยกันครับ จุดหมายแรกในการเดินทางวันนี้อยู่ลึกลงไปกว่า สามสิบ เมตร ใจกลางพื้นที่อนุรักษ์เกาะกรุงรัตนโกสินทร์ไม่ใช่ที่อื่นไกลเลยครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ใต้ดินหรือ Site Museum แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย ซึ่งอยู่ภายในสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าที่นี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มี story น่าสนใจ เพราะได้นำเสนอเรื่องราวการขุดค้นพบโบราณวัตถุขณะก่อสร้างสถานีสนามชัยได้อย่างน่าทึ่ง ไม่แพ้พิพิธภัณฑ์ใต้ดินที่ไหนในโลกเลยทีเดียวครับ เมื่อเก็บเกี่ยวความรู้พร้อมความเพลิดเพลินกันแล้ว ก็ถึงเวลาออกไปย่านเกาะรัตนโกสินทร์ลัดเลาะตามแนวเส้นทางประวัติศาสตร์ ใช้เวลาแค่ไม่กี่อึดใจครับ ก็ถึงจุดหมายปลายทางที่สอง ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพนั่นเองครับ สถานที่สำคัญที่เชื่อมโยงผู้คนในสังคมเข้าด้วยกัน ทั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทั้งในแง่ศิลปะ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ให้เข้ามายนโฉมความงามของวัดโพอย่างไม่ขาดสายเลยครับ นอกจากที่ทุกคนจะได้ชมของดีวัดโพอย่างวิหารพระนอน พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล รูปปั้นฤาษีดัดตน ยักษ์วัดโพกันแล้ว อีกหนึ่งความพิเศษสำหรับชาว Happy Journey with BEM ทริปนี้นะครับ ก็คือการเข้าชมความงดงามของพระตำหนักวาสุกรี อัญมณีเม็ดงามของวัดโพ ซึ่งเป็นที่ประทับในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ เจ็ด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อเต็มอิ่มกับบรรยากาศกันแล้วนะครับ เรามาแวะพักกันที่ร้าน Eat Side Story ร้านอาหารไทยฟิวชั่นริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีไฮไลท์อยู่ที่วิวความงามของวัดอรุณราชวรารามนะครับ ซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่อีกฝั่งน้ำ ชื่นชมความงามของแสงยามตกต้องผืนน้ำเป็นประกายระยิบระยับนั่นเองครับ เรามาส่งท้ายความประทับใจด้วยจุดหมายปลายทางสุดท้ายคือมิวเซียมสยามนะครับ กับช่วงเวลาที่สุด exclusive แสงไฟยามค่ำคืนแห่งมิวเซียมสยาม ที่ปลุกประวัติศาสตร์ให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งครับ บอกได้เลยครับว่าเป็นความงดงาม ชวนตื่นตาตื่นใจ เหมือนได้เข้าท่องโลกแห่งความรู้และความสนุก ในนิทรรศการถอดรหัสไทย ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ความเป็นไทย และพัฒนาการความเป็นไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จากบริบทสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยได้อย่างน่าสนใจครับ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบรรยากาศความสุขและความสนุกที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ Happy Journey with BEM ทริปที่ สอง สถานีสนามชัยได้อย่างน่าประทับใจนะครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสในทริปนี้ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะว่ากิจกรรม Happy Journey with BEM ยังมีทริปสนุกๆฟรีอีก สาม ทริป ให้ทุกท่านร่วมปักหมุดค้นหานะครับ ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook เอ็ม อาร์ ที Bangkok Metro แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ